ครับผมพี่น้อง ติดตามยกที่สองครับผม เอาใหญ่มาจากผุนครับ เบิ่งเอาครับผมที่ยกที่สองเขาจะเป็นยังไงครับ ที่พ่อได้กินบ่ครับผม จัดไปยกที่สองจัดไป ได้ไปยังขึ้นมา <laughs> พี่น้องปลาหลาดครับปลาลดไล่ครับผม นี่ โยนขึ้นมาอีก ปลาขาวครับผมพี่น้อง นี่โยนขึ้นมาใส่กันมึงดูปลาลดไล่กับปลาขาวอยู่ นี่ครับผม ยกที่สองพี่น้องยกที่สอง ยังล่ะ ปลาอีเก้งครับผม มาอีกแล้วนี่ จัดไปครับมาอีกแล้วครับผมอีเก้ง โอ้ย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 
เอากระเจียวลงมานั่ง
เห็นบ่โอ้ยเอาเนี่ยเอาเอาเนี่ยลงไปใส่ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเอามาเอาอีกอันนึง พี่เอาซุปมันเปิดได้พี่
ขวบปีมั้ง ให้มันขวบปี
โอ้โหขวบปีเลยนะ แล้วแต่ครับผม เอ่อ สารวัตร <laughs> สารวัตรได้ไปยังวะ
ปลาขาว
ปลาขาวปลาขาวโอ้นี่ปลาตะเพียนครับผมปลาอีเก่งไงครับ นี่นี่นี่ยกที่สองครับผมพี่น้องเบิ้งเอานี่ สารวัตรผมได้ยังมา ปลาอีเก่ง จัดไป โอ้ย ดูมือก็มีครับผม
ตอนหน่วยพูดจับรุดมือ
ผู้ใหญ่บ้านให้ยังโอ้ย เอาใส่พกไว้ครับผม ไม่ยังหรอไม่ยังหรอ <laughs> สารวัตรไล่ป่าครับผม
เที่ยง ยังเที่ยง เอาเอาอูดปลาขยง
กูต้องกันนี่แหละรุดมือไป
เอา อีเก่งครับผมพี่น้อง
ไปตัดส่วนบัก เอามา ปากแดงส่วนออกเลย
ปลาอีเก่งปลาอีเก่งครับผม
โอ้ยปรากฏตัวนี้
ฮะ
ว่าแต่ตะลิ
ปรากฏก็มี
เมียงว่าอู้แทงกูตีนเลย
ห่วย
ว่าอยู่อ่ะ
พี่น้องครับผมมาอีกแล้วครับผม ยิงได้ครับผมปลาอีเก่ง โอ้ยมันมันครับผมมันอีกแล้วครับผมขึ้นมาอีกแล้ว
อู้หักว่านี่ก็
หักเงี้ยงมันเนี่ยละปลากดนั่น เออมันครับผมงวดที่สองนี่มันครับผมยกที่สองไหมล่ะ อืมจัดไปจัดไป เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆ
โอ้ยจะได้
ก็ติดสถานการณ์เลยครับผมพาพี่น้องลงมาข้างล่างเลยครับผม
จับปลาคอใส่ถุงใหญ่ก่อน เอาขึ้นที่โคก บ่โคลุดลงเลย เสียวเว้ย
เอาถุงปลาควายกแรกมา
ไปทอนใส่กันเนาะเนาะ
เอายกแรกมา เสียงครับเป็นยกสองโอ้ยคนละอย่างนี่อ่ะนี่
ปกติหนึ่งวะ
โอ้ปรากฏครับผมพี่น้อง ผมกำลังยกขึ้นมาอยู่ครับไอ้เก่งครับผม
นี่นี่
เฮ้อ
นี่นี่ โอ้ยเต้นละ นี่นี่
ฮะที่เป็นไปใส่อยู่นี่แหละ
เออนั่นแหละ ผมจะเอา
เออเอาเอาไปเปลี่ยนก่อนไปเปลี่ยนกัน
พี่น้องผมลงมาข้างล่างนั่นเลยครับผม ขอติดสถานการณ์ใกล้ๆเลยครับพี่น้องลงมาไม่นั่งได้ยัง นี่พี่น้อง เป็นไงครับผมนี่ใกล้ๆนี่ครับผม
อ่าสองสามตัวอยู่หัน
เอ้ ยปลาอีเก้งครับผมปลาอีเก้ง
เอาถุงไหมมาเลย นี่บ่อถุงปลา
เออ เอากันนี่ละตัวปลา
บ่อถุงปลานี่
ถุงปลานั่นละอีกถุงอันหนึ่ง
มันคือเสียบคัก
<laughs> เพื่อความมั่นใจเนาะ หารุดมากปฏิว่าผู้เสียไปแล้วเอาขึ้นมาอีกแล้วครับผม นี่นี่ ปลาอีเก้งงามๆครับผมเออ
เอาเอา
รูดตัวหนึ่ง
ฮะ เฮ็ดให้รุดมือก็มีเดียวนี่
เอาปลาคอตัวปลาคอตัวนี้
ตุงมาก้อนนั่นละกับ
อ้าวยังดอก
ใส่กันไปหันแล้วบ่กัดกันนั่นละ <laughs>
ยับก็ได้
ติดตามไปเลยครับผมพี่น้องติดตามไปเลยครับผมมันครับผมมัน ยกที่สองเขานี่มันครับ
โอ้นี่ตัวนี้
เนี่ยอยู่กลางแห
ผม เออเอาใส่ไป
อันนั้นอีหยังผมเลย
พูดกระโดดก็มีครับผมกระโดดเอาโว้ย
อาจารย์ถือก่อนเดี๋ยวปลากัน
ผู้ใดดึงยังไปวะ <laughs> พี่น้องคอมเมนต์บ่อันแรกมันกระโดดอีหลี อันแรกกระโดดอีหลีอันที่สองผู้ใหญ่บ้านดึงยังไปผู้นี่โอ้ย
ปลากดอีกเว้ย
ป้าเหยียบปลานี่นี่
โอ้ได้ไหมครับผมทางนี้ โอ้ยนี่นี่นี่โอ้
พูดดีๆมันคือบ่เต้นบ่ดินดี
มันมาเต้นมาเต้นดิ
เออ
บ่เต้น
เอา
กดปักมือบ่
บ่ <laughs> กดปักปักดอก
ครับ มันกัดซื่อ
กัดตะปักแง่ง
มันกัด
นี่มุดขึ้นมาอีกแล้วครับผมนี่ โอ้
เหยียบแต่ปลากดเว้ย
จัดไอ้
อย่าปักมือจับยากหรือเปล่า
สัน <laughs> ปรากฏปักมือมาดิ ขันบ่ได้ปักกับบ่ปัก
จะฝ่าเตะเด้อจะฝ่าเตะแหงทีเด้อ
หัวนี่
เพิ่นสิปลดปรากฏ
นี่ปลาอยู่นี่
ฮะเหยียบ เจ้าเหยียบไว้บ่
หักก็บ่ได้
สองคนนี่กำลังปลดปรากฏกันครับผม
โอ้ ตัวใหญ่กับไข่เว้ย
นี่ นี่ท่านนี่นี่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เพราะ จะฝ่าเด้อจาน
ว่า
เหยียบแห้งเด้อ
ถอยลบออกอยู่นี่
น้ำสิทางมือกัน
มุดลงไปแล้วครับผม
อู้ไข่เนี่ย
เออปรากฏครับผมขึ้นมาปรากฏนั่น
ยกแหขึ้นซื่อแล้วให้มัน
อู้ไข่เต็มท้องเลยวะ
แล่น
นี่ นี่เป็นไงครับผมพี่น้องเป็นจังได
กดแท้
ปรากฏครับผม
เงียงจาน
ข้าเงียงกัน
งามงาม
อาจารย์เงียงระวังเด้อเอานี่เอาหน่อยหักเอาจับตัวนี้หักเอา
นั่นครับ
เอาเสือตัวก็ได้เสือหักออก
ปลาขาวเก่งแล่นใหญ่ๆแล่น
คันไอ้เปียกข่อยเพิ่นน่ะฟันกัดโลด
คนพ่ายสิเสดือดอีกแล้ว
เอ้ยนี่น้องมือเจ้าอ่ะ อยู่กลางผู้เด็กมีมือเดียว
อยู่กลางอะผมผมยังไล่ออก
ไม่ให้ผู้อันเขาเจ้าสองมือจะนอกเว้ย
ไล่ออกไปข้างนอก
นี่ปรากฏอีกแล้วครับผม
กดใหญ่เด้อเว้ยจับปลาบ่อย
โอ้ พี่น้องของผมยกที่สองนี่
อยากจับน้ำบ่
เว้ยสารวัตรขึ้นเงียบเทียวนี่ อย่าเอาปากกันแง่ปลานั้นมัดเส้นหัวกางเกงนะมันนำหมดได้จะบอกให้ปร ปรากฏนั่น เออ เอาพี่น้องเอารุ่นต่อครับผม อึ๊บ
ไล่มันไปเขาแหคือผู้เยี่ยม
บ่
กลางมันเขาแห
เองไหนครับผมมือเดียวเนี่ยนะมือเดียวมือหนึ่งถือพระไอ้ยังก่อนนะ
เอาคือหมดครึ่งหน่วยพูดเต็ม
โอ้ยยังกระโดดอยู่เหมือนทั้งหลังผู้ยี่เลี่ยมเหมือนครับผม ไม่เห็นดอกจอนซ่า
เหลี่ยม
โอ้โหโอ้ย ปลาจิจับเอาแล้วกันอยู่นอกแหไหม
โอ้
ปลาตะเพียน
บ่เห็นเลย
ไอ้เก่ง
เออบ่คออยู่นั่นล่ะ
เอามันหลดไปยังกันเลย
นี่ปลาตอง ปลาตองมา
ซูนเพิ่นซูนนะ
สู้นะเอออ๋อ
นี่
นึกว่าเห็นตัวล่ะแต่พ่อบ่ฮู้ว่าปลาหยังดี
นี่ก็ อันนี้ก็ปลาขาวหน่อยวะ
ไอ้ปลาหวกเด้อ
ตัวน้อยเธอนี่
แหอีกเลย
โอ้ยตัวน้อยคนเว้ยตัวนี้ไหม
ปลาเป่ามันกัดหำ
เจ้าย่างเร็ว
ห่วย
จับมือไปแล้ว
บอกไปเด้อเว้ย
ปลาเป่ากัดมือเขาเลย กัดลำสารวัตร ใส่สวด
ปลากระปลากระเป๋าก็กัด คนนะว่าหันครับผม
เดี๋ยวแบบเอาอยู่
มุดลงไปแล้วครับผม
จากคุณมุด
มุดลงไปมุดเอายังบุรูครับ
เอาลากลง
ขึ้นมา ปัวโซ่นี่ไหมล่ะมุดแล้ว มุดแล้วต้องโซ่ครับผมนี่โอ้ยเนาะ
เอาเอาลากลากเอา
อืม
หลากยักษ์ช่วย
โอ้ยผู้ใดสองมือมาเอาปลาตัวนี้เลยวะ ปลาหน่อยได้มันปลาใหญ่ได้ยังนี่มันเปิดว่าอะไรมือเดียวนะ มุดลงไป
ใส่
ข้อยังมันนี่มุดลงไปว่าอันนั้นขาอันนั้นขา
นี่อ๋อ
เออมันปนยังมันขายังมัน
มันสิดุดนี่ขาว
โอ้ยอะไรออกมาตัวใหญ่เติบอยู่ปลา เซ็กซี่แม่คือตึกแฮในเนาะเดี๋ยวมุดน้ำ
พี่น้องครับผม หมุนลงไปอีกแล้ว โผล่ขึ้นมามึงดู ปืด โอ้ยปากกาแง่งหน่อย รุ่นน้ำจน โอ้ย
ปลาน้อยเนาะ บ่แม่นปลาใหญ่ นี่บ่ต้นขา
โอ้ย
บ่
มาหาเพิ่เอ้ยพี่น้องครับผม สารวัตรโอ้สารวัตรสองตีนสองมือไปได้เลยเอ้ยรุดมานี่ครับผมสารวัตรผมครับผม เออนี่นี่ ยิ้มยิ้มใส่กล้องนะครับผมเห็นพระเอกผมเห็นแน่พระเอกผมมัน มือนี้กินปลาขาวพร้อมเด้อมือนี้บอกพระเอกเด้อ
ให้ฝากให้เจ้าตัวใหญ่
อืมดู <laughs> มีการฝากกันดีครับผม
อย่างนี้
เอาติดตามครับ
ยังปลา
ไปเรื่อยๆครับผมกำลังลากกับคุณครับผม
ปลานั่นกัดกล้วยบ่คุณยายเรียก
นำไป เอามือนั่นเด้มันนำขาพับผมเด้เต้นโด่งขึ้นกันแหละ
ปลาไอ้
นี่แหละปลากระเป้านี่แหละ
ปลาเป่า
มันอยู่ในแหนี่ผมดึงขึ้นมันมาส้นนะส้นปึ้มกับนำปั๊บเลยโอ้ยปลากระเป้ากันเลย เอาพี่น้องครับผมรุ่นต่อห้อง ยกที่สองยกที่สอง เออจัดไป พี่นี่โอ้ยกระโดดครับผม <laughs> เลยออกเลยออกกันดิ
เอามันเข้ามาคักๆว่ะ
บ่ เขาอีกิ่ง พูดอะไรอย่างนั้นนะ ป่าตองก็มีครับผม นี่ได้ขึ้นแล้วครับ
ไกลบ่บ่ไกลบ่
นี่ อันนี้ปลายังไงนี่ปลาอีเก่งครับผม เอ้มันมันครับผมยกที่สอง โอ้เอาไป ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ยังล่ะอุ้ยครับผม
ไข่เต็มท้องเลย
ไข่เต็มท้องเลยครับผมปลาตัวนี้บึ้งสารวัตรไม่ยัง
นี่ของแท้
เอาไปกินไกลเลย พี่น้องปลากระเป้าครับผม
นี่มันบกัดตัวนี้
โอ้ยถิ่มลงไปในน้ำอยู่หั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
นี่แต่มันบกัด
อือ
อ้วนเลย
เอาพี่น้องครับผม สารวัตรกลับไปจัดการมาเด้อตัวกระโดดทั้งหลังกัน เพิ่นมักปลาอันเอียงก่อน คางด่างน้ำด่างเอาหมดแล้วครับผม
ไปทางไหน
เอาหมดขึ้นมาวัน
แม่มันใหญ่นึงไหม
โอ้ยอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ปลาตะเพียน
อยู่นี่แหละพูดเอาขึ้นนี่ละทั้งหมดกันเลยครับผม เอา เอาครับผมพี่น้องเอา อยู่นี่ละจะไปใส่ได้อยู่ในนี่ละ พี่น้องครับผมบนวัดปลาตะเพียนปลาอีเก่งอีหลีครับผม อุ้ยครับผมพี่น้อง
เป็นทอง
อุ้ยบังเอาครับผมแม่นี่ครับผม อาดนี่นี่นี่ บังเอาครับผม เฮ้ยเป็นไง ไงไงเลยครับอู้ อู้ นี่ นี่ ฮะ
ปลากระตับ
ปลาบะเขือ
ปลากระตับ
ปลาบะเรียม <laughs> มันมันเลยครับผมมันมันเลยครับยกสองครับผม เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวยกสองเปลี่ยนแนวพระเอกเอ้ยบ่ได้มาเสียดายเด้ <laughs> พระเอกผมบ่ได้มาครับผม
ปรากฏละอยากมาตกขนาดแล้วบ่ยัน
เออจังค่อยมาตอนนี้มันบ่ทันได้ฮอดยามมัน
กดแล้วกด
นี่เนาะได้ปลากดครับผม
เห็นปรากฏมัน
มันเลยครับเห็นปลากดแล้วมันเลยครับขยันขึ้นครับผม
ย่ำ
เอาขึ้นมาโชว์ก่อนเห็นว่ามันได้ก่อนจังเอาให้มันได้ก่อนจังว่าได้
ได้อยู่แล้วล่ะ
บื้อสารวัตรบอกว่าได้อยู่แล้วครับผม ปรากฏนะครับเดี๋ยวขึ้นมาโชว์ครับผม งามๆเด้องามๆเด้อขึ้นกล้องงามๆปุ้ยพี่น้องมึงเอา
ยังหุยหุย
อุ้ยปรากฏพี่น้องปาดเหลียงไอไฮครับอุ้ยหุยครับผม เออมึงเอาครับผม
มีแห้งได้ไข่แตกเลย
อู้
แกงที่น้ำสมเนาะ
พี่น้องครับผม
เก่งเสียหมอแล้วเนาะ
แกงเส้นหมอกันน้องไม่สม
เรียกมันไม่ส่งอีเหี้ย
อุ้ยมึงเอาครับผมเอาไปใกล้น้ำเสียบเอาสั้น <laughs> โซ่ไปใกล้น้ำแล้วดินเอาเสียบเอาน้ำใหญ่เลย <laughs> อุ้ยปรากฏครับผม ซ่อนครับมันงามครับผม
เหลืองงามพี่เนาะ
อุ้ย ตายว่าอย่างหรอกคำแล้ว มวนจะเศร้าดีแล้วเอานี่ที่หลังอ่ะเฮ็ดถูกถูกตัวนี้ เฮ็ดถูกหลักการตัวนี้หันเมานี่กว่ามึงดูครับว่านั่งไห้ร่วม แม่บ้านแล้วนั่งไห้ <laughs> กินเน่า ไปยัง
ข้าศพยังศพเขาจะคล้องศพยังวะ
ข้าแห่
คอแล้ว ว่าไง
เขาบอกว่าว่าอักไม่น้ำเขาอยู่เนาะบอกว่าก็ได้
มากินปลาหน่อย
อืม
ใหญ่โพดเห็นตัวว่าก็ได้
<laughs>
ขยง
แย่งวะนี่
ขยงหน่อยเพิ่นน่ะล่ะ
แย่อีกแล้วเอาตัวนั้นนะหัวก็ได้นี่นะอุ้ยมาแห้งยานตีล่ะ
เออ เออย่านนี้อยู่ครับ
เอาพี่น้องครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาอยู่เขาปวดตาอยู่
ย่านนี้อยู่ครับ
พูดกระโดดตั้งหลังไง
เต้นอยู่ตัว
ปลากระแยง
ปากแย่งว่ะตา
ปลาแยงหน่อย
เอ๊บยังหน่อยกับปลาเก็บเพื่อนกันเด้อ
ว้าย
นิดหน่อยขันจำยังค่อยกระเจ็บกัน
คนล่าห่าวคือสิมวนเนาะ
เก่งว่ะก็น่าช่วยด้วยสารวัตรก็ยังแม่นเดี๋ยววะ มือนี่แม่นขนาดเลยวะ
มาปากขาวไอ้เก่งว่า
โอ้สองตัวบนนี้นี่เอาตัวนี้กว้างบนนี้มีการว่าตัวนี้กว้างบนนี้นี่
สองตัว
อุ้ยสองตัวยังหัก
ขาวหน่อย
ปลาขาวหน่อยเห็นบ่
มือมันเอาไปเนี่ย
หมดตั้งโดนปลาขาวหน่อยครับผม
บ่มัน
เดี๋ยวไปลุ้นน้ำสารวัตรดีกว่าครับผม
ขาวน้อยขาวน้อย เดี๋ยวตัวนึงอยู่ในนี่สองตัว
อุ้ย
ข้างล่างสองตัว
ตอนเห็น
พูดอ่ะ เอาขึ้นมาตัวนึงอยู่ข้างล่างอีกสองตัวบนนี้สี่บอกครับผม
สีเป่า รู้สึกละ
ธรรมดาได้ครับผมสารวัตร
โอ้ขอไม่พันมันจะได้เนี่ย
โอ้ เกือบ เกือบมันป่าเกือบแง่งนำบอกว่า อ๋อสารวัตรมาเอาดูนี่ ขาลากลากไปอุ้ยขึ้นมาอีกแล้วครับผม
เอาตัวเอาตัวหนึ่งนั่นนี่นี่
เอาอีหลีเลยนี่นี่เขาได้ว่าเลยมันอยู่ข้างนอกนี่แฮะ
นี่ในมือใครเนี่ยเอา
ปวดจังเลยวะ
บ่จ้ะ
ปากแง่งนี่เนี่ยมันจะนำผมเดี๋ยวนี้เอาขาลูดๆมากเนี่ย
เอาเงี้ยเงี้ยเดียว
ยังแง่งอยู่ที่อยู่หัน
ยังปลาขาวอีกเก่ง
ยังตัวหนึ่ง
ผู้ใดน้อยสิมาเอาให้ มาเอาเด้อผู้ใส่สองมือมาเอาเด้อนี่ ลูบลงไปน้ำแขนผมนี่ไหม อันดี เอาลูบน้ำแขนใส่ลงไปนั่นนี่นี่ลูบลงไปลูบลงค่อยไปเลยไปละ ปากแง่งมันนำเออค่อยๆนะมือผู้ใด ไปว่าปากแง่งปากแง่งยังไม่แห้งเด้อ
ปลา ปลาไฟ
โอ้ย
ยังยังเนี่ย
เว้ย มันจะสุกบ่แม่นหยังมันจะสุกมือผมไปถึงนะบ่หยังอุ้ยสะพัดดิ้นอยู่ขาผมอยู่เมื่อกี้นี่ อันมือเพิ่นมาถือเราบ่เท่าไหร่เนี่ยมันสุกมือผมไปถูกที่มันจะงานที่เขานี่นี่ย่านตั้งแต่นี่นี่
ปลากระแยง
เออมาแห้งพุ่นเว้ย ทำไมเห็นบ่
จาก
ผม ครับพี่น้องปึ้งเอาครับผม งามครับผมนี่งามๆยกยังสารวัตร บอกว่ามันเป็นปลากระเป๋า ได้ปะล่ะ ไล่ไปไล่ไปไป ไล่ไป พี่น้อง
แล้วนั่นรุดมือสามโอ้ย
พระเอกเขาเคยบอกไว้ว่าขันม้วนใส่กระสังอย่าบอกอย่าบอกมาว่าได้แล้วอย่าห้ามบอกเด็ดขาด
แย่เลยเนาะ
อืมต้องใส่กระสังก่อนเพิ่นบอก มาดินใส่คนนี่ก็ได้ พี่น้องได้มาอีกแล้วครับผมอีเก่งอีกแล้ว บอกพ่อใหญ่มาเบิ่งเนี่ยเพิ่นว่าจับเอาจับเอา
โอ้นั่นนะ
อยู่ไสบ่นี่โอ้เพิ่นได้หอยหลายดิ
ไอ้ปลานั่นนะ
ปลาขาวน้อยก็หลายเพิ่นฮะ
ปลาปลาบัวดิเพิ่นให้
อ๋อเพิ่นบ่ย้านแม่นบ่
ไอ้เออสู่หอยขั้น
บ่แม่นบ่บ่ย้านเพิ่นเพิ่นได้ขั้นแล้วนะเพิ่นเลย
จำเป็นก็ต้องสู้
เอาแบบมัน
จังจังนี่ก็ต้องสู้นะ
จังได๋ก็เสียขั้นแล้วเด้เพิ่นก็เลยนำเลยตัว
จังไดก็ต้องสู้นะเก่า
พี่น้อง มีพ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นไปลุยปลาบักหอยขั้นครับผม แค่เห็นตัวเราบอกถือเรื่องว่าป่ายังกันบ่ ห่วย โว้ย หลุดมือแล้วว่าสั่นได้บัด สร้างว่า นี่บ่หลุดตัวนี้ครับผม นั่นปลากันตรบครับผม ปลาผู้ใหญ่เรียมครับปลากันตรบ
ไว้ทำเป็น เอาเอาก่อนเนาะเอาไปแย่งก่อน เขา ดังกำลังสิจับ สิจับ
<laughs> มีหลุดมืออีกครับผมพี่น้อง
โซโล่อยู่
ปลากระแยงครับ นี่ เอา
ไปแย่งนกเจ้าแล้วตื่นเนาะ
<laughs>
ขาแล้ว
ครับผมพี่น้อง พ่อครับผมยกที่สองจบ สารวัตรกำลังเก็บ ด่าง
ไปอยู่ไสบ้าง
พี่น้อง อึ๊บ ขึ้นไปขึ้นไปครับอึ๊บ ไอเอาปลาขึ้นไปเลยบ่นี่ ฮะ ขึ้นไปเลยเห็นบ่พี่น้องผมจะเป็นคนถือปลาขึ้นไปครับนี่ยกที่สองพี่น้อง บ่ได้บ่หลายดอก อึ๊บ <laughs> เอา มือนี้ได้พ่อกินครับก็พ่อจะลบ อึ๊บ ไป อึ๊บไปเลยครับผมพี่น้องอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ทั้งหมดอีกก็มีครับผม อึ๊บ นี่จะขึ้นได้ <laughs> หาหมูขึ้นบ่ได้พี่น้อง เอาอยู่สั่งมั่งเลย อึ๊บนี่ ขึ้นใส่บัตร ครับผมพี่น้องนี่ งามๆครับมือนี้บ่ได้หลายดอกครับ พระเอกเพิ่นจิหัวขวนอยู่ดอก <laughs> ได้ปลาขาวไปกินกันครับช่วงนี้เนี่ยมือแรงครับผมนี่ เออเอาเอาซ้ำนี่แหละ ปลาคออยู่ในนี่ครับผม บอโซ่ยามันกระโดดออกครับ ก็จะเห็นอยู่เนาะบางรอบแรกเนาะ เออ เอาเฮ็ด เอาแล้วแล้วก็เฮ็ดไว้คือเก่าครับผม อีกเดือนสองเดือนเดี๋ยวมาลุยกันใหม่คือเก่า เออติดตามครับผมพี่น้อง
เขาน้ำมันก็จมเอง
<laughs>
เขาน้ำให้น้ำเขา
นี่ครับ
น้ำเข้าแล้ว
ว่าอยากจะเลี้ยงจังซี่เนาะอย่าให้มันขวางกันเนาะ แม่นตัวมันก็อยู่เทิงนั้นเนาะ <laughs> เห็นไหมก็ได้มาดิครับผมพี่น้อง
เอาไว้ข้างๆตัว
ติดตามครับผมตอนนี้หวยราชวสีแก้วครับผมมวลมวลสองตอนสองยกมือนี้ครับเอาได้แค่สองยกเมื่อยครับผม กับทีมงานผู้ใหญ่เรียงครับผม ได้ทำพ่อกินนี่แหละครับบ่ต้องเอาหลายครับย่างไปย่างมาระวังปากกระแยงเนี่ยนะ
หักแงงแล้วหัก
<laughs> ปากกระแยงนอนในแยงเนี่ยกระเจียเข้าไปเป็นเรื่องเลยครับผม ครับผมพี่น้อง พ่อครับ เอาสำนีเรามือนี้ครับผมกลับบ้านกันครับผม สวัสดีครับผมนี่ผู้ใหญ่เรียกมือเราครับ
ครับ
มือเหนียวพ่อกินเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
นี่ครับ
ไปทุ่งกับปลาได้ทุ่งขาวเหรอ
<laughs> ทุ่งไหนกับทุ่งป่าแม่นอยู่ <laughs>